สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือว่าคศ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Nada Tarot นะ วันนี้ก็อาจารย์ก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่า เอ่อ ราศีกรกฎนะคะ ก็อาจารย์ใช้การนับวันที่นะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครไม่รู้ว่าตัวเองติดราศีกรกฎหรือเปล่านะคะ ก็แนะนำให้ไปดูใต้ description box นี้นะคะ อาจารย์จะใส่รายละเอียดวันที่ตามราศีไว้ให้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะคะสำหรับการ like share subscribe นะคะ กดติดตามกันส่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับช่องของอาจารย์นะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะขอคิดค่าครูเป็นการกดติดตามกันรับชมโฆษณาในช่องของอาจารย์ให้ด้วยนะคะ ก็ <coughs> Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่สำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ก็หวังว่าพวกคุณทุกคนจะแฮปปี้มีความสุขกับ Happy New Year นี้นะคะ ขอให้สุขสมหวังทุกประการในทุกๆเรื่องราวนะ วันนี้อาจารย์ก็จะใช้ไพ่ Oracle นะคะ ในการทำนาย แล้วก็จะมีไพ่ทาโร่ในการแจกแจงเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่ Oracle นะคะ จะบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้างในปี หกหก นะคะ เริ่มกันตั้งแต่ไพ่พระพิฆเนศนะคะ มาดูว่าพระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวนะคะ จักรวาล อยากจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎในปี หกหก บ้างนะคะ ขอไพ่สามใบด้วยกันค่ะ สำหรับชีวิตของชาวราศีกรกฎในช่วงปี หกหก ค่ะ สามใบ นี่ protection นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณแน่นอนนะ คุณจะมีพลังงานที่แข็งแกร่ง เนื่องจากว่าคุณได้รับพลังปกป้องจากพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ capacity to love นะคะ คุณพร้อมในเรื่องราวของความรักหรือเปล่า อาจารย์ว่าราศีกรกฎเนี่ยจะได้รับความรักเข้ามานะ อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะรักหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ inner knowing นะ เชื่อได้ว่าปีนี้คุณเชื่อเซนส์หรือ intuition หรือเอ่อจิตวิญญาณของคุณได้นะ ว่าคุณควรจะทำอะไรอย่างไรในปี สองห้าหกหก นี้นะคะ <coughs> เซนส์แรงนะ ถือว่าเซนส์แรงแล้วก็เชื่อเซนส์ของตัวเองได้ คุณมีความรับรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรยังไง มันถึงจะดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ อ่ะทีนี้มาดูไพ่ Angel Answer บ้างนะคะ จะมี คำถามอะไรนะที่จะถามบ้างนะสามข้อด้วยกัน เพราะอาจารย์จะเปิดไพ่สามใบนะ ในข้อที่หนึ่งมาดูกันนะคะว่า เอ่อ Angel Answer หรือนางฟ้าเขาจะตอบอะไรให้ชาวราศีกรกฎนะ คำถามที่หนึ่งคำตอบคือ no need to worry นะ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ อ่า ข้อที่สอง listen to your intuition เห็นไหมคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ คุณรับรู้อยู่ภายในอยู่แล้วว่า คุณควรทำอะไรยังไงแล้วมันถึงจะประสบความสำเร็จนะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งข้อที่สามคุณถามอะไรไปคำตอบที่ได้คือ get more information นะคะ หาข้อมูลข่าวสารให้มากขึ้นนะ ถ้าหากคุณนึกถึงเรื่องการงานนะ สมมุตินะ ก็บางทีคุณอาจจะต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วความสำเร็จก็จะเป็นของคุณนะ ประมาณนั้น ทีนี้มาดู Wisdom Oracle บ้าง Wisdom Oracle จะบอกว่าอย่างไรนะ ขอสามใบนะ ในชีวิตชีวิตช่วงปีหกหกของชาวราศีกรกฎ Wisdom Oracle จะบอกว่าอะไรสามใบด้วยกัน ไพ่ Orphan นะคะ คุณอาจจะมีความเศร้าความเหงาและรู้สึกว่าไม่เหลือใครหรือเปล่า ชาวราศีกรกฎ หรือคุณท้อแท้กับชีวิต คุณรู้สึกเหมือนคุณแบบเป็นเด็กกำพร้า รู้สึกไม่มีทิศทาง หรือรู้สึกว่าชีวิตมันหมดหนทางทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ มันมีมุมที่คุณเศร้าหรือเปล่านะคะ <clears throat> Unfinished Symphony นะคะ สิ่งที่ยังค้างค้างนะ บางทีอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณค้างคาใจ หรือมันยังมีสิ่งที่คุณแบบยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จในปีก่อนหน้านะคะ แล้วแบบเออในปีหกหกคุณก็คิดว่าคุณจะทำยังไงดี เพื่อจะให้ทุกอย่างมันแบบ เออสำเร็จสมหวังก็ได้เหมือนกันนะ มันยังมีสิ่งที่คุณยังแบบ ขาดขาดเกินเกินในชีวิตของคุณบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ New Light นะอ้อนชาวราศีกรกฎไม่ต้องกลัวนะ คุณจะได้พบกับชีวิตใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกถูกทอดทิ้ง หรือรู้สึกว่าเรื่องราวความสัมพันธ์เนี้ยเออมันยังเป็นอะไรที่คุณรู้สึกแย่ๆอยู่อะ เดี๋ยวคุณก็จะคิดได้ทำใจได้ แล้วคุณจะมีชีวิตใหม่ของคุณเนี่ย คุณจะมีความรักเข้ามาแหละ อาจารย์ก็มองว่าอย่างนั้น เพราะว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกมา ถ้าคุณพร้อมแล้วอ่ะ คุณจะรู้ได้โดยแบบจิตสัมผัสของคุณเลยนะ จะมีคนที่เข้ามาปกป้องคุ้มครอง ดูแลคุณใส่ใจคุณรักคุณอย่างที่คุณไม่เคยได้พบเจอคนแบบนี้มาก่อนก็ได้ แล้วคุณอาจจะต้องถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ คุณพร้อมที่จะรักเขาคนนี้หรือเปล่า เออ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้นะแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะรักเขาเขาก็พร้อมที่จะปกป้องคุณประมาณนั้นเลยนะคะก็ มันมีมุมที่สำเร็จสมหวังอยู่ในทุกๆเรื่องราวนะ ทีนี้มาดู Whisper of Love บ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะของชาวราศีกรกฎ สามใบนะคะ Whisper of Love จะบอกว่าอะไรนะคะ Appreciate this moment นะคะเขาบอกให้ขอบคุณช่วงเวลานี้นะคะในเรื่องราวของความรักแสดงว่าคุณจะเจอคนที่ดีจริงๆคุณจะเจอเนื้อคู่คุณจะเจอคนที่ใช่และคุณจะได้ขอบคุณเขาคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้มันมีโมเมนต์ที่ดีมีห้วงเวลาที่ดีนะสถานการณ์ต่างๆจะเปิดโอกาสให้คุณได้เจริญเติบโตในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ถ้าหากคุณมองหาใครสักคนอยู่คนคนนั้นที่เข้ามาเขาจะทำให้คุณอบอุ่นในหัวใจและรู้สึกเหมือนคุณไม่เคยพบเจอใครแบบนี้มาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ receive with love and appreciate นะคะรับด้วยความรักและขอบคุณนี่นะถ้าใครสักคนหนึ่งเข้ามารักคุณอ่ะเออคุณอาจจะมองว่าเขาไม่เหมาะสมหรือคู่ควรกันกับคุณแต่ขอให้คุณรับความรักนั้นมาเถอะนะคะแล้วก็จงขอบคุณเขาเพราะว่าการที่คุณจะได้เจอใครสักคนที่รักคุณอย่างหมดหัวใจที่รักคุณด้วยความรู้สึกที่จริงแท้และนอนแน่นอนและคุณรู้สึกว่าเออเขาคนนี้เป็นของแท้เป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆอ่ะอืมก็ให้รับความรักนั้นเอาไว้นะคะแล้วคุณจะ เออรู้สึกดีกับตัวของคุณเองและกับเขาคนนั้นของคุณด้วยนะคะ Listen with your heart นะคะฟังด้วยหัวใจนั่นไงเหมือนที่อาจารย์บอกหรือเปล่าถ้าหากคุณมองด้วยตาแล้วคุณมองว่าคนนี้ไม่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณแต่ในเรื่องของหัวใจล่ะเขาเป็นคนที่จิตใจยิ่งใหญ่จิตใจใสสะอาดหรือเป็นคนที่รักคุณด้วยหัวใจจริงๆไหมเออคุณก็ควรจะฟังเสียง เอ่อทุกอย่างนะคะด้วยหัวใจนั้นจริงๆนะฟังว่าเขารักคุณอย่างจริงแท้หรือเปล่าไม่ใช่มองแค่ผิวเผินหรือมองแค่ภายนอกหรือมองแค่รูปลักษณ์มองแค่ฐานะทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องเปิดใจนะที่จะรับคนคนนี้ถ้าเขามาเป็นส่วนที่เติมเต็มให้กับชีวิตของคุณนะ มาดู Romance Angel บ้าง <coughs> Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรสามใบกับความรัก ของชาวกรกฎนะฮันนีมูนนี่คุณจะได้มีมุมที่ได้ใกล้ชิดสนิทสนม enjoy enjoy life นะคะ Happy Holiday กับคนที่คุณรักด้วยกันนะคุณจะมีเวลาให้กันและกันได้ไปดื่มด่ำดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันมีความสุขสมหวังอาจจะได้ไปถึงต่างประเทศด้วยก็ได้สำหรับบางคนหรือบางคู่นะคะแต่สำหรับบางคนบางคู่แค่ในไทยแค่คุณมีกันและกันได้ไปเที่ยวจูงมือเกี่ยวก้อยกันไปหาห้องสวีทสุดหรูหรือเอ่อใกล้ๆร้านอาหารนัดเดทนัดอะไรกันมันก็แฮปปี้มีความสุขแล้วนะคะ engagement คุณจะ มีมุมที่ได้ตกแต่งมั่นหมายด้วยหรือเปล่านะในปี หกหก นี้นะคะจะมีมุมที่เจอคนที่สามารถจะตกแต่งมั่นหมายกันได้ มี commitment มีความชัดเจนนะ คุณจะขยับความสัมพันธ์ไปในเลเวลหรือในระดับที่มี commit หรือว่ามีความชัดเจนที่เขาจะสู่ขอตกแต่งมั่นหมายคุณนะคะ religious factor นี่แหละ บางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีเรื่องของแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมอารมณ์อายุภาษา เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ให้รู้ว่าชีวิตความรักของคุณนั้นน่ะมันไม่จำเป็นเลยว่าเออเขาจะเป็นใครอะไรยังไง ขอแค่มีใจมาแลกกัน ขอแค่เขารักคุณอย่างแท้จริง มันก็เป็นสิ่งที่แบบ โอเคแล้วแหละนะสำหรับชีวิตเนาะอ่ะเดี๋ยวค่ะ ชาวกรกฎทีนี้ เรามาดูการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีกรกฎกันบ้าง อาจารย์จะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ ในการทำนายนะ อ่ะขอกรีดไพ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าทำนายหลายราศีแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะ เอามาดูในเรื่องของการงานนะของชาว ราศีกรกฎในปี หกหก หน่อย การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง การงานชาวราศีกรกฎ Ace of Discs นะคะหนึ่งเหรียญนี่ การงานนำมาซึ่งการเงิน ที่แบบดีเวอร์วังอ่ะ อืม น่าจะผลิดอกออกผลแหละ คุณหว่านพืชเช่นใด คุณก็จะได้ผลเช่นนั้นในเรื่องของการงาน เชื่อได้ว่าคุณทำลงทุนลงแรงไปเท่าไหร่ คุณจะได้รับผลตอบแทนกำไรกำไรที่เป๊ะปังปุริเย่จากการงานแน่นอนนะคะ Knight of Swords คุณสู้มากนะ คุณบุกมาก คุณลุยมากในเรื่องของการงานในปี หกหก นี้นะคะ แล้วก็ต้องสู้ต้องลุยจริงๆนะ Page of Discs เห็นไหมคะ อาจจะสามารถเก็บเงินเก็บทองได้จากการงาน ได้มากๆทีเดียวนะ คุณจะแบบไม่วางมืออ่ะ เออ คุณจะสู้จนหยดสุดท้ายเลยสำหรับเรื่องของการงาน เพราะคุณต้องการได้เงินเก็บเงินก้อนสักก้อนหนึ่งนะคะ เอ่อ ค่อนข้างสดใสนะในเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎนี่ Six of Wands มันช้าหน่อยแต่ความสำเร็จได้มาแน่ๆนะ คุณต้องค่อยๆลงทุนลงแรงทำไปนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ถ้าคุณสู้ไม่ถอยความสำเร็จคุณได้มาแน่ๆ ขอคิดเพียงแค่คุณสู้นะ Justice เนี่ย โลกนี้มีความยุติธรรมเสมอนะ มันไม่สายไปสำหรับคนที่ขยันขันแข็งตั้งใจทำมาหากินใส่ใจจดจ่อ concentrate นะคะ กับหน้าที่การงานรับรองได้ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดาฟ้าดินแน่นอนนะ คนดีคนขยันคนเก่ง จะได้รับมาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างอย่างยุติธรรมเสมอค่ะ <coughs> ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎล่ะเป็นอย่างไรในปี หกหก นะ Three of Cups นี่ การเงินก็จะมีมุมที่ได้เฉลิมฉลองนะ อาจารย์ว่า congratulation อยู่ นะ แสดงว่าได้เงินเข้ามาตามเป้าที่คาดการเอาไว้นะ High Priestess ได้เงินมาจาก การช่วยเหลือจากใคร บางคนด้วยก็ได้ในทางลับ อืม แต่การเงินก็ มันอาจจะมีมุมที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้างด้วยก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณได้เงินเข้ามาแล้ว คุณก็ต้องรู้จักบริหารจัดการมันให้ดีนะ Magician ขึ้นมา ก็แสดงว่าคุณต้องบริหารการเงินให้ดีอ่ะ เพราะว่าเงินมาเร็วไปเร็วก็ได้เช่นเดียวกันนะ ถึงแม้จะมีเข้ามาเยอะ แต่คุณก็ต้องรู้จักใช้จ่ายใช้สอย รู้จักแบบประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ เนี่ย Nine of Swords ไม่งั้นคุณก็จะต้องแบบเดือดเนื้อร้อนใจหรือนอนไม่หลับได้เช่นเดียวกันจากเรื่องของการเงินนะคะ นี่ King of Cup นะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินอยู่แล้วก็เก็บเงียบไว้ใครจะมาหยิบยืมหรืออะไรก็ไม่ต้องไปให้นะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เออการเงินมีมาก็ต้องรู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักหาแล้วก็ต้องรู้จักที่จะให้มันคงอยู่กับเราไปนานๆนะคะ ก็ประมาณนั้น ทีนี้ดูในเรื่องของความรักบ้าง ความรักของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ Queen of Cup นี่ มีคนที่รัก มีคนที่ชอบ มีคนที่จะใส่ใจดูแลคุณนะคะ ด้วยความรู้สึกที่แบบ เออ Hermit อะ เออ บางทีบางคนนะ <coughs> อาจจะมีมุมเหงาเหงา ต้องการความรัก ขาดความรัก รู้สึกเศร้ากับความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะ แต่คุณจะรู้ว่า เออ ใครที่รักคุณจริง ใครที่จะไม่ทิ้งคุณไป ใครที่จะอยู่เคียงข้างคุณ จะพร้อมที่จะเอาใจใส่คุณนะคะ เนี่ย Seven of Discs คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะแบบ เอาอะไรยังไงต่อไปดี แต่เชื่อเถอะคุณจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมายในปี หกหก นี้นะคะ จนคุณไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะเลือกใครก็ได้ คุณอาจจะมองหาคำตอบ อาจารย์ว่าคุณจะได้ความรักมาจะมีคนมาชอบมาถูกใจคุณ แต่คุณนั่นแหละที่จะต้องหาว่า เอ๊ะ ใครที่แบบตรงจริตหรือแบบเออดีที่สุดกับคุณด้วยก็ได้ คุณจะพบคำตอบว่าคุณจะเลือกใครนะ เนี่ย Ten of Swords เพราะยังไงซะเขาเหล่านั้นนะก็เหมือนมาปักหลักมาถูกใจนะ มาเล็งคุณ เออ มีแต่คนมาเล็งคุณนะคะ ชาวกรกฎอาจจะเยอะแยะมากมายเลย มีทางเลือกให้คุณอะอยู่ที่ว่าคุณถูกใจใครเป็นพิเศษ และใครจะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดหรือเสียใจ ก็เท่านั้นเองเนี่ย Ace of Cups เนี่ยสำหรับคนที่โสดหรือคนที่ว่างๆอยู่ก็แน่นอนว่าคุณจะได้พบรักใหม่ พบรักที่ถูกใจ เออ เจอกันครั้งแรกก็ปิ๊งปั๊บอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ บางคนกรณีที่เป็นคู่มั่นคู่หมาย หรือเป็นคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วอ่ะ เออ คุณก็จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่าง happy มีความสุขนะคะ happy ending อย่างถึงขั้นสุดก็ได้สำหรับเรื่องของความรักนะคะ ก็ประมาณนั้นอ่ะทีนี้ไปดูในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกรกฎบ้าง สุขภาพของชาวกรกฎล่ะจะเป็นอย่างไร อืม The Emperor ก็ค่อนข้างจะแบบควบคุมได้นะ ถ้าหากคุณเจ็บป่วยไม่สบาย ก็เชื่อได้ว่าคุณน่าจะไปหาอยู่หายามารับประทานหรือไปหาหมอดูแลสุขภาพออกกำลังกายอยู่นะคะ Two of Wands อ่าคุณก็ยังแบบใช้ชีวิตไปได้อีกยาวๆเลยเนี่ย The World น่ะ คือหัวใจคุณก็แข็งแรงปอดตับไตไส้พุงอะไรคุณก็โอเคนะ มันอาจจะมีเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาบ้าง แต่คุณแบบเออควบคุมมันได้ด้วยการออกกำลังกาย กินวิตามงวิตามินหรือหาอยู่หายามารับประทานไปพบแพทย์ตรวจสุขภาพประจำปีนะ Eight of Swords น่ะ อืม มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะ กว่าจะ สุขภาพเสื่อมโทรมเสื่อมถอยไปก็อาจจะอีกหลายปีนะ เนี่ยเป็น The Empress น่ะคือสุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงนะ บางคนเนี่ยใครที่อยากจะมีน้องเนี่ยก็อาจจะได้น้องในในปีหกหกนี้ก็ได้นะ เพราะเห็นไพ่ผู้หญิงท้องขึ้นมานะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีโรคอ้วนบ้างนะ เพราะว่าคุณอยู่ดีกินดีเกินไป สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมากเกินไป เลยทำให้มีโรคอ้วนบ้างในบางคนนะคะ แล้วก็บางคนก็ตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องยินดีด้วยสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ แต่โดยภาพรวมของคนที่สุขภาพดีก็คือแข็งแรงจริงๆนะ เอ่อ ก็ค่อนข้างจะควบคุมบริหารจัดการในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้อย่างดีนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการติดตามอาจารย์นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอยากเรียนดูดวงกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้ description box นี้นะคะ สแกน คิว อาร์ code ก็ได้ แอด ไอ ดี ไลน์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อาจารย์ยินดีนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎมีความสุขสนุกสนานนะคะ happy ending ทุกสิ่งทุกประการเลยนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ